วันนี้นะครับก็มาให้อาหารไก่เหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับทุกวันเลยทั้งน้ำทั้งอาหารนะครับ เราไปดูกันว่าวันนี้แม่ไก่นะครับ จะฟักไข่นะครับ ได้กี่ฟองนะครับ อันนี้แม่ไก่นะครับ ถ้าเขาจะไข่เนาะนะครับ เนี่ยเราลูบหลังเนี่ยนะครับเขาจะย่อตัวลงเนาะการสังเกตนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวดูลองดูนะครับยังนะครับยังไม่ไข่ นะครับอันนี้ก็ยังไม่ไข่ นะครับ นี้นะครับ เริ่มย่อตัวแล้วนะครับเขาเริ่มไข่แล้วนะครับ นี่เราไปดูไข่ไก่กันเลยนะครับ ว่าเขาจะไข่ได้กี่ฟองนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้นะครับหนึ่งฟองนะครับหลังนี้นะครับ นี่ไข่ ไข่ไก่นะครับ ได้หนึ่งฟองแล้วนะครับ สองฟองนะครับ วันนี้ก็ได้ไข่นะครับสองฟองนะครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับทุกคน ไข่ไก่ นะครับ สองฟอง นี่หนึ่งฟองนะครับ เราจะรู้รู้ได้ไงว่าเขาจะฟักไข่นะครับ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆเขานะครับ เนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ นี่อย่างนะครับไหมเวลาเราอยู่ใกล้เขานะครับโนถ้าเขาฟักไข่เนี่ยนะครับเขาจะย่อตัวลงนะครับ วิธีการดูแม่ไก่ฟักไข่เนาะ